Power Guru สวัสดีครับ วันนี้ผมกับโชคชัยนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของเนี่ยฮะนี่เลยลำโพง Fender Monterey ครับผมครับ นี่ครับหน้าตาตัว body นี่สีสีดำนะครับผม ตัวขอบขอบนี่จะเป็นสีดำนะครับผมขอบเป็นสีดำแต่ว่าจะตัดด้วยเนี่ยฮะ ตัวตัว body นี่เป็น ตัวข้างหน้านี่จะเป็นสี silver นะครับ แล้วก็มีโลโก้ที่สวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับ Fender Monterey นะครับผม ครับ เรามาดูว่า Fender Monterey ตัวนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ Fender Monterey รุ่นนี้นะครับผมกำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ของเขาก็จะมีในส่วนของอันดับแรกเลยครับก็คือปุ่ม ปุ่ม power นะครับผมกดตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะครับเป็นสีฟ้าขึ้นมาพร้อมกับเสียงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของนะฮะ พอร์ตต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็ไฟ ก็จะเป็นในส่วนของบลูทูธนะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ อาร์ ซี เอ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่บลูทูธเนี่ยฮะเราสามารถกด pair ตรงนี้นะครับ กด pair ค้นหาบลูทูธนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่ม volume นะครับผมตรงนี้นะครับผม มีปุ่ม volume มีปรับ โทนเสียงแหลมนะครับ แล้วก็เบสนะครับผมครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอ้ Fender ตัวนี้มาในส่วนของดีไซน์นี้ สวยงามนะครับผม แบบสไตล์คลาสสิกนะฮะสไตล์ย้อนยุคนะฮะ ทำมาคล้ายๆกับตัวแอมป์กีตาร์นะครับผม Fender รุ่นนี้ Fender Monterey นะ สำหรับตัวลำโพงนะครับผมของ Fender Monterey นะครับ จะมา จะมีตัว driver ลำโพงอยู่ สี่ ตัวนะครับ สอง ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ woofer นะครับ woofer แล้วก็อีก สอง ตัวนะครับ เป็น tweeter นะครับ tweeter สอง ตัวลำโพงบูฟเฟอร์สอง ตัวนะครับ รวมกันเป็น สี่ ตัวเนี่ย ให้กำลังขับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะครับ ลูกค้าครับผมครับก็ถือว่า กำลังขับเยอะนะครับ ใช้งานก็ได้ทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะครับผม ในส่วนของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกจุดแปด กิโลนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตด้านหลังนะครับว่าข้างหลังนี่จะมีอะไรบ้างนะครับ จะมีในส่วนของปุ่ม shape นะครับผม shape นี้เอาไว้ปรับกรณีที่ลูกค้าบางท่านนะครับผมฟังแล้วอยาก เน้นเสียงเบสหนักๆอะไรอย่างนี้เราก็สามารถปรับเปิดได้นะครับผม ถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ที่ต่อ อาร์ ซี เอ นะครับผมครับ เดี๋ยวผมมาลอง pair ดูนะครับ pair ก็กดตรงนี้เลยนะครับผม กด pair บลูทูธเลยครับ จะเป็นชื่อของ Fender Monterey นะครับ เราก็สามารถจับคู่ได้เลยนะครับผม นะครับ ก็สามารถ เลือกจับคู่ตัวนี้ได้เลยนะครับ Fender Monterey นะครับ Monterey รุ่นนี้นะครับมา ด้วยนะครับบลูทูธนะครับเบอร์เวอร์ชันนะครับเวอร์ชัน สี่จุดสอง นะครับลูกค้าครับผม แต่ก็ถือว่าเรามาลองฟังเสียงดูนะครับผม
Always there for me, the tender wind that carried me, a light in the dark,
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว volume นะครับ
shining your love into
ครับ
my
volume เสียง ตัวนี้ก็จะปรับในส่วนของโทนเสียงแหลมนะครับ แล้วก็เบส ชอบเบสมากก็ปรับมากนะครับ
My world is a better place because of you. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my
เดี๋ยว Fender Monterey นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะอยากลองฟังเสียงนะครับ ก็สามารถมาฟังเสียงได้นะครับ ที่ Power Buy ทุกสาขาเลยครับ ทั่วประเทศนะครับผม เรามีสินค้าตัวนี้ไว้รองรับ ลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าได้ทดสอบเสียงอย่าง สุดยอดครับว่าเสียงของ Monterey ตัวนี้จะเสียงดีแค่ไหนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ